สวัสดีพี่น้องมามามื้อนี้ยายศรีมาชวนกินผัดไทย ผัดไทยวุ้นเส้นแบบโบราณ ผัดแบบโบราณ ซื้อมาจากตลาดในเมืองนะคะทุกคน รสชาติโอเคอยู่จะถูกใจ มื้อนี้เป็นอย่างที่แบบว่า โอ้ย อัดวิดีโอแบบบ่สะดวกสะดวกพึ่งสิได้สะดวกตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยได้กินซื่อๆก็เลยได้มาเพิ่มเสียงเข้าทีหลังนะคะทุกคน อาหารการกินก็จะประมาณนี้แหละเนาะ คนในเมืองบ่ได้มีป่าบ่ได้มีทุ่งนา อันนี้ห่อหมกนะคะ ห่อหมกหยังเกาะห่อหมกปู แล้วก็ห่อหมกหยังเกาะอันหนึ่งของเพิ่นนะ เอ้าเว้าผิดแล้วลืมแล้วบัดนี้ ห่อหมกไข่แมงดา เออ ยังบ่ทันได้ไขเบิ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง อันกินไปนี่ก็มีอยู่เสียงสอดแทรกเข้ามาก็อาจสิมีเสียงสอดแทรกเข้ามาหรือจั่งใดเนาะ มาเด้อมากินนำกันกับยายศรีจ้ะ อร่อยจ้ะแซ่บ ภาษาไทยก็สิบอกว่าอร่อยนะคะ ถ้าภาษาอีสานก็จะบอกว่าแซ่บกินอาหารเฮาเฮ็ดกินหลายกะเองกะจำเจเนาะ ก็เลยเปลี่ยนอาหารบ้าง วานนี้กินก๋วยจั๊บ มื้อนี้คิดอยากกินผัดไทยเหลียวเบิ่งคือน้อยๆเด้พี่น้องในกล่อง บัดเฮาคลุกแล้วโลดบ่ได้น้อยเดะหยังวะ หลายหลายมื้อนี้ได้หยังกินเที่ยงน้อเพื่อนๆ กินเช้าแล้วผัดยังกินเที่ยง กินเที่ยงแล้วผัดยังกินแลงเนาะพี่น้อง กุ้งได้สามโต โตใหญ่ใหญ่ เสียงติ๊กติ๊กติ๊กนี่เสียง อันนั้นได้พี่น้องเอ้ยเสียงสอดแทรก รอบข้างโพดโพ คลิปนี้ยายศรีจะไม่ได้ยกมือไหว้ทุกคนนะจ๊ะโชว์กุ้งให้ดู ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ยายศรีอีกเช่นเคยนะคะมารับชมคลิปของยายศรีซึ่งเป็น นักกีฬารุ่นใหม่ ที่ก้าวย่างเข้ามาในโลกโซเชียลบ้านสีแดงของเฮานี่ ขอบคุณหลายหลายผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปยายศรีเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้ยายศรีขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะโชคดี เฮงเฮงปังปังสำเร็จในทุกทุกด้านยายศรีกินผัดไทยกล่องนี้หมดเด้อจ้ะทุกคนเนื่องจากว่ารสชาติอร่อยอร่อยมาก เอาไว้พบกันอีกคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ยายศรีขอตัวก่อนจ้าเป็นกำลังใจให้ยายศรีอีกหน่อยเด้อจ้าเด้อ